สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ก้าวไกล ล็อกเป้าซักฟอก บิ๊กตู่ ปมคอร์รัปชัน รังสิมันต์ โรม เปรย อาจมีรายชื่อพลเอกประวิตรในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยมีประเด็นเศรษฐกิจและสิทธิมนุษยชน ย้ำ2 ป.ไม่ตอบโจทย์นั่งนายกรัฐมนตรี 7 พฤษภาคม 2565 นายรังสิมันต์ โรม สส.บัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคก้าวไกล เปิดเผยถึงรัฐมนตรีที่จะเสนอในญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ว่ามีการพิจารณาหลายคน เนื่องจากข้อมูลที่ได้มามีบาดแผลทุกพรรคการเมือง และตอนนี้พรรคก้าวไกลอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจยอมรับว่าพรรคก้าวไกลหมายมั่นปั้นมือการอภิปรายระบอบประยุทธ์ที่หมายถึงพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีที่พรรคจะแสดงให้เห็นว่ามีการคอร์รัปชันอย่างไร ขณะเดียวกันประเด็นปัญหาการค้ามนุษย์เป็นประเด็นสำคัญและเป็นประเด็นใหญ่ ซึ่งล่าสุดมีการค้ามนุษย์เกิดขึ้นในกระทรวงที่ไม่คาดคิดว่าจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้น ยืนยันจะติดตามตรวจสอบในเรื่องนี้ ส่วนจะอยู่ในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่ ขอให้ติดตาม และขออุบไว้เพื่อไม่ให้พลเอกประวิตรหรือรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องรู้ตัว นายรังสิมันต์ โรมยังย้ำถึงเนื้อหาที่ให้ความสำคัญในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ 2 มิติ คือมิติด้านเศรษฐกิจและมิติสิทธิมนุษยชน เตือนรัฐบาลเตรียมตัวชี้แจง โดยประเด็นอื่นๆ ขอให้ติดตามความพร้อมของฝ่ายค้าน พร้อมกับรับรองว่าเนื้อหาข้อมูลของพรรคก้าวไกลเข้มข้นถึงพริกถึงขิงสส.พรรคก้าวไกลย้ำจุดยืนของพรรคต่อต้านระบอบประยุทธ์ ซึ่งมีพลเอกประวิตรและความขัดแย้งภายในเขาเอง ไม่จำเป็นว่าประเทศจะต้องเลือกระหว่างพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตร พร้อมชี้ว่าประเทศไทยควรมีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ ซึ่งเป็นคนที่เข้าใจปัญหาของประเทศ และนำพาประเทศออกจากวิกฤตการเมืองกับวิกฤตเศรษฐกิจ ซึ่งทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรไม่ตอบโจทย์หากในเดือนสิงหาคมพลเอกประยุทธ์ต้องพ้นจากตำแหน่งด้วยคำวินิจฉัยปมวาระ 8 ปี แล้วจะต้องมีการสรรหานายกรัฐมนตรีใหม่ หากมีการเสนอชื่อพลเอกประวิตรนั้น นายรังสิมันต์ โรม ย้ำว่านายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นสสและมาจากบัญชีของพรรคการเมือง ซึ่งยอมรับว่าในปัจจุบันไม่มีบัญชีนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากกรุงเทพธุรกิจ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ